ตอนนี้เราอยู่บริเวณวัดหมี่อินนะจ๊ะ มาแล้วจ้าหมี่อิน วัดหมี่อินเนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องของเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่เราเห็นด้านหน้า ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่สูงนะ สูงที่สุดในจีนแล้วก็เขาเคลมว่าน่าจะสูงที่สุดในโลกด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันจ้าเห็นข้างหน้าแวบๆนี่แหละ
แล้วนี่
วัดหมี่อินตั้งอยู่ที่เชิงเขาเว่ยซานเมืองหนิงเซียง
ไม่แน่ใจ
เป็นวัดที่อยู่มาพันกว่าปีนะทุกคน นับตั้งแต่ก่อตั้งวัดเนี้ยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายราชวงศ์ เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เดินมาสักพักเราก็เจอแม่ค้าเนี่ยกำลังทำใบชานะทุกคนเป็นใบชาพื้นเมือง
ชงน้ำร้อนเข้าไปกิน
อ๋อชงน้ำร้อนเข้าไปกินจะมีรสชาติเป็นยังไง
จะมีรสชาติ จะออกข้นๆนิดนึง จะมีกลิ่นของงาพวกงาอย่างนี้
อ๋อแต่มีความหวานไหม
ไม่
อ๋อเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มี
อีกครั้งชื่ออะไรนะ
ไหน
ไหลชา
ไหลฉา ไหลฉานะครับนี่คือไหลชา ของมะพร้าวโอ้โหทำไมไม้ต้องยาวขนาดนี้ครับ
แล้วอีกก็ห้อยปิดนะ
ฮะ
นี่ก็ห้อยปิด
นี่เกลือหอยอะไรนะ
อีกก็ ห้อยว่ะ
ให้
น้อง
เอามาชิมแก้วหนึ่งก็ได้ค่ะ
哎，一个好有啊，是我的这边的特产。
เป็นของท้องถิ่น
วัดหมี่อินที่นี่เนี่ยเคยถูกไฟไหม้มาแล้วหลายครั้ง
ใช่เขาจะ ใส่ข้าวผัดเข้าไป นิดนึงแต่อันนี้ไม่ใช่
ไหม้แล้วเขาก็สร้างใหม่มาหลายครั้งเช่นกัน สิ่งก่อสร้างที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้แก่ประตูภูเขาห้องโถงใหญ่ตำหนักเตือน ลานเรียกพระ วิหารเซน โบสถ์บรรพบุรุษ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 9,000 ตารางเมตรนะทุกคน กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย อันเนี้ยจะมีสระบัวอยู่ด้านหน้าด้วยนะ แล้วที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นสะพานข้ามสระบัวที่ใหญ่มากๆ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของวัดในประเทศจีนเลยทีเดียวสำหรับวัดนี้ วัดหมี่อินใครมีโอกาสได้มาที่เชิงเขาเว่ยซาน เมืองหนิงเซียงเนี่ย สมควรที่จะต้องมาเลยนะ เป็นวัดที่พลาดไม่ได้เลยทุกคน ดูความยิ่งใหญ่ของวัดสิ อันนี้ก็เป็นซุ้มประตูที่หลังจากที่เราเดินผ่านมาหลายกิโลแล้วนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกิโลนะ มันกว้างมากจริงๆ
แต่มีความหมายแบบว่า
อันนี้ก็จะเข้าในส่วนของวัดละ
เทพยดาเลยมีและนี้ประตูบานเก่าแก่ดั้งเดิมค่ะท่านผู้ชม
เป็นส่วนของวัดที่เข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็น พระ โลกุตระก็คือ
สวยงามและงดงาม
เป็นพระที่ มีในส่วนของเขาเรียก พระที่อยู่ในส่วนของอนาคตปัจจุบันนะ อดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบันที่มีอยู่3องค์นะ เท่าที่เราเห็นก็จะเป็น สูงสุดของทางวัดจีนเขาอะนะ ซึ่งในโบสถ์หรือวิหารหลังนี้เนี่ย เราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาจะมีองค์พระเล็กๆๆๆๆเนี่ย นับหมื่นองค์เลยนะทุกคน
ก็คือที่กำแพง
นับหมื่นองค์เลย เราสังเกตดูที่ช่องเล็กๆๆๆๆที่เราเห็นนะ ในช่องเล็กๆเนี่ยก็จะมีองค์พระ ปิดทองที่ ท่านก็จะเอามาไว้อะสำหรับคนสร้างเขาก็จะมาไว้ในช่องเนี้ยนะ ซึ่งเขาบอกว่า
12,000 ใช่ไหม
ให้ลองสังเกตดูดีๆ ในช่องเหล่านี้ ก็จะมีพระทองคำจริงๆอยู่หนึ่งองค์นะทุกคน ซึ่งก็สังเกตดูแล้วมองยังไงก็มองไม่ออกว่าเป็นองค์ไหน เพราะเยอะมากจริงๆแล้วสูงมาก สูงไปจนถึงหลังคานู่นทีเดียว แต่ทุกองค์คือสวยหมดแล้วก็ทองอร่ามมากเลย หลังจากเรากราบไหว้เรียบร้อยขอพรกันเรียบร้อยแล้ว ก็เดินต่อ กันมาอย่างด้านหลัง แต่สังเกตจริงๆนะ เห็นไหมว่าเป็นหมื่นองค์ยังไงก็ถึง เพราะใหญ่มากแล้วกว้างมากแล้วสูงมาก มีทุกช่องจริงๆ เขาสร้างเก่งมากยอมรับเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังองค์พระโลกุตระที่เป็น
ที่เขาความหมายก็คือ
โลกอดีตอนาคตปัจจุบัน
วันเกิดของ พระเจ้าแม่กวนอิมค่ะ อันนี้คือตั้งชื่อเขาชื่อที่เป็นว่าท่านประธานเหมาที่เขาตั้งไว้ให้บอกว่าเหวยซาน是个好地方ในเหวยซานเป็นที่ดี มีวัดมีเย็นอยู่ตรงนี้เราต้องรักษาไว้ดีๆค่ะ อันนี้ท่านประธานเหมา เขียนไว้ให้ค่ะ
เขียนไว้ให้ ตอนนี้เราก็ผ่านมาหนึ่งขั้นนะคะ เรากำลังจะเริ่มขั้นที่สอง
ฮยา
ไกด์ว่าไง ไกด์ว่าไง
ต้นไม้นี้ ก็มีชื่อเสียงดังก็มาพันกว่าปีแล้วนะ
อ๋อนี่ต้นเหรอ
เคยถูกเผา ไฟไหม้แต่ คนแถวนี้ก็จะพยายามรักษาให้เขาก็ละต่อขึ้น โตอันใหญ่
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงอีก step หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วไกด์ได้บอกว่าตรงนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปบันไดทั้งหมด 600 กว่าขั้น ซึ่งมายืนมองอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะจ๊ะ ขึ้นมาเหนื่อยมาก เลยต้องทำเป็นว่าขอทวงเวลาซะหน่อย เพราะมองไปแล้วถึงกระท้อเลยทุกคน มันกว้างและมันก็ยาวมาก มันดูเหมือนไม่สูงแต่มันสูงมากจ้ะ เราก็ทำเป็นชมนกชมไม้มองวิวไปก่อนนะจ๊ะ
บันไดทั้งหมด 619 ขั้น ซึ่งเป็นตัวเลขมาจากวันเกิดของท่านเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์ของเรานั่นเอง วันเกิดของพระโพธิสัตว์ 619 ขั้น ลุยแล้วนะ
หลุดพ้นจากหนี้สิน
ใกล้แล้วจ้า
อันนี้ก็เป็นจุดที่2นะจ๊ะที่เรามาหยุดพักกัน ใกล้แล้วจ้ะใกล้จริงๆจ้ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้าย
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยมากแล้วเขาทำบันไดเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างเขาหลอกเรามาตลอดเลยจ้ะ
ของเจ้าแม่ กวนอิมพันมือ
ตอนแรกเรานึกว่ามาถึงตรงนี้น่าจะถึงไม่ถึงจ้ะ
เรากำลังจะขึ้นไป
เราต้องเดินไปอีก step หนึ่งนะจ๊ะ
อีกนิดเดียว
ซึ่งมองไปแล้ว
สู้ๆ
ความหวังช่างห่างไกลเหลือเกินกับคำว่า final นะจ๊ะเรายังคงต้องเดินเดินเดินแต่มองเอาจริงๆเนี่ยเขาก็สร้างสถาปัตยกรรมได้สวยงามยิ่งใหญ่มากนะคะเราก็มองวิวไปก่อนนะวิวเขาก็ไม่แพ้จริงๆสวยมาก แดดเหมือนจะแรงนะแต่อากาศมันเย็นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ถึงอากาศไม่ร้อนแต่ในการที่เราเดินขึ้นมามันก็เหงื่อแตกได้นะจ๊ะทุกคน
สวยมาก
ถึงก็ต้องถอดเสื้อละจ้ะ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
ในที่สุด เราก็เดินขึ้นมาถึง
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ชั้นนี
อันนี้ก็เป็น้ภาพที่เป็นภาพชีวประวัติต่างๆเนาะ
ใช่ แต่ยังไม่สุดนะจ๊ะยังเหลืออีกจ้า
สวยงามมาก ใกล้ถึงแล้วจ้า
หายใจลึกๆ
พระโพธิสัตว์ พันมือ ในที่สุดนะ เราก็ถึงแล้วนะจ๊ะอีกนิดเดียว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาขอพรนะจ๊ะนะโมไตสึกวนซิมสักนะโมไตสึกวนซิมพอสักนะโมไตสึกวนซิมพอสักขอให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆประสบแต่ความสำเร็จมีแต่คนเมตตาลูกด้วยเถินสาธุสาธุสาธุโอ้ยเป็นไงทุกคนวิวสวยมาก อันนี้ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นนะเป็นวิวข้างๆด้านบนเขาก็ทำไว้ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วสวยงามมาก ทุกชิ้นคือไม่แพ้จ้ะ งดงามจริงๆชมบรรยากาศได้เลยจ้ะ